ก็มาแบบซกมกนะ พวกเราเห็นเข้าโอ้ผี พอผีปุ๊บกฎของเทวดาพอใครพูดนะเทวดาว่าเป็นผีปุ๊บไม่มาได้เลย เขาไม่มาช่วยเลยแต่ตอนนี้จะฝันก็ไม่ฝันเห็น โยมหลายท่านหลายคนเนี่ย ชอบมาเล่าให้ฟัง ว่าผีพ่อผีแม่มาเข้าฝันเอ้ยมึงพูดได้ยังไงผีพ่อผีแม่ เขาเป็นเทวดาถ้าถ้าเป็นผีไม่มาเข้าฝันนะ ถ้าเป็นผีไม่กล้ามาเข้าฝันมนุษย์ ยกเว้นผีปอบเข้ามนุษย์ได้ <laughs> ผีปอบผีกระหังผีกระสือ เนี่ยเข้ามนุษย์ได้ เนี่ยวันนี้จะปิดด้วยนะจะปิดให้โยมเมื่อเช้ามาตอนบ่ายปิดให้โยมไปทีแล้ว พูดผีปีศาจไม่สามารถมาทำร้ายโยมได้คนที่จะมาใส่ของใส่ดำมนต์ดำอะไรไม่สามารถ ผู้มีอิทธิพลไม่สามารถเรียกจิตของโยมไปใช้ได้ <coughs> ทำให้ด้วยความเมตตาอุตส่าห์มาจากสิงห์บุรี อ้าวตั้งใจเลยนะ พนมมือขึ้น เมื่อกี้ขอเข้ามาเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปจะทำพิธีเปิดดวงตาเนื้อให้เป็นตาทิพย์ให้กับท่านทั้งหลาย เพื่อใช้ประโยชน์ในการดูแลตนเองดวงของชะตาของตัวเองกำหนดนิดเดียวก็ดูมองเห็นนะกำหนดรู้หมด ดวงชะตาของเราจะทำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องใดอะไรก็จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จกำหนดเวลาวัน ได้เลยก็กำหนดวันเวลาได้เลยว่าสำเร็จเดือนนี้ปีนี้อ่ะตั้งใจเลยนะ เพ่งมาที่องค์พระ <coughs> ตั้งนะโมดังๆพร้อมกันหนึ่งสองสามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามโอมพระเนตร ว่าดังๆโอมพระเนตร วิเศษราชา จักขุยันตา ชิวหายันติ พุทธโอทะ คะเรชาตัง โอมสหัสเหโอมสหัสเนโต เทวินโท <coughs> ทิพจักขุง วิโสทายิ โอมพระเนตร วิเศษราชา จักขุยันตา ชิวหายันติ พุทธโอทะ คะเรชาตัง โอมสหัสเนโต เทวินโท ทิพจักขุง วิโสทายิ โอมพระเนตร วิเศษราชา จักขุยันตา ชิวหายันติ พุทธโอทะ คะเรชาตัง โอมสหัสเนโต เทวินโท ทิพจักขุง วิโสทายิ ทเวเนเต ปัณณชายเต จงมาบังเกิด เป็นดวงพระเนตรทั้งสอง อิสวาสุ คือพระเนตรเบื้องขวา ทเวเนเต ปัณณชายเต จงมาบังเกิด เป็นดวงพระเนตรทั้งสอง มะอาโอ คือดังพระเนตรเบื้องซ้าย อิทัง นามรูปัง อันว่ารูปและนาม ของข้าพเจ้านี้ สิชติ ย่อมสำเร็จ ด้วยอาการ ทั้งสามสิบสองประการ อิติ ดังนี้ ภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เพื่อเข้าถึงพุทธภาวะเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งจิตจะได้มั่นคงจะได้มีสมาธิยังบังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อจิตมีสมามีที่พึ่งคือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้วแล้วเราก็พยายามเข้าถึงพุทธภาวะของพระพุทธองค์พุทธภาวะของพระพุทธ